สวัสดีครับวันนี้มีแนวทางมาฝากนะครับ เป็นแนวทางใหม่นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้านะครับ แต่ไม่ได้เก็บข้อมูลไว้นะครับก็เลยอยากนำมาฝากเพื่อนๆงวดนี้นะครับ เป็นแนวทางของอาจารย์แม่นจริงนะครับ สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ เป็นเลขสองตัว รางวัลที่หนึ่งนะครับหรือสองตัวบนนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ ตามนี้เลยครับที่จับคู่นะครับ เนี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี เลขท้ายนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับ เนี่ยนะครับเลขท้ายสองตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แม่นจริงเลขท้ายสองตัวหรือล่างนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็แคปไปพิจารณาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อาจจะดูเยอะไปแต่ก็ แคปไว้พิจารณาได้นะครับไว้เปรียบเทียบกับ หลักเด่น หลักเด่นของของ เจ้าที่เข้าดีๆนะครับ เด่นสิบหน่วย ล่างหรือเด่นสิบหน่วยบนนะครับนำเปรียบเทียบตัดออกนะครับให้เหลือน้อยตัวนะครับ และก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับของอาจารย์แม่นจริงเช่นกันนะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเข้านะครับเป็นสามตัวบนตรงๆเลยนะครับ แต่ไม่ได้ เก็บข้อมูลไว้นะครับ งวดนี้ก็เลยนำมาฝากนะครับหลักร้อยก็มีตามนี้เลยนะครับ หลัก ร้อยมีหนึ่งมีสองมีสามมีห้ามีหกมีแปดมีสี่นะครับ หลักสิบ ก็มีสามมีหนึ่งมีหกมีเก้ามีศูนย์มีสองมีแปดนะครับ หลักหน่วยนะครับศูนย์มีเจ็ดมีแปดมีสี่มีหนึ่งมีห้ามีหกนะครับ งวดที่แล้วเข้าทั้งสามหลักเลยนะครับก็เป็นสามตัวบนตรงๆนะครับ สามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ งวดนี้ก็แคปไว้พิจารณาได้นะครับ ก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เข้าเช่นกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบเลขท้ายสองตัวหรือล่างนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็เลยนำมาฝากนะครับ ก็มี หลักสิบมีสองมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่มีห้ามีแปดนะครับ หลักหน่วย มีเจ็ดมีแปดมีห้ามีสามมีหกมีเก้ามีสี่นะครับ แคปไว้พิจารณาได้นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวย้อนย้อนหลังให้ดูใหม่นะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับหรือสองตัวบนนะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้ก็เลย นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็สองตัวท้ายนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับหรือ หรือหรือ ล่างนะครับ เด่นเหนือเด่นใต้นะครับ อันนี้ปักหลักนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับปักหลักนะครับแบบตรงๆนะครับ แคปไว้พิจารณาได้นะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับ หรือไว้นำไปเปรียบเทียบ กับเจ้าอื่นก็ได้นะครับให้เหลือแบบน้อยตัวนะครับ ในปักหลักเลขท้ายสองตัวนะครับสองตัวล่างนะครับหลักสิบหลักหน่วยตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ